สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้นะครับ มีเหยื่อคันใหม่มาให้รีวิวนะฮะ ก็รถคันนี้ได้มาประมาณ เกือบเกือบสี่เดือนนะฮะสามเดือนเสร็จๆก็รีบมารีวิวนะ จริงๆ อยากรีวิวตั้งนานแล้วแต่ไม่ว่างเลย แล้วก็ฝนตกเยอะนะครับที่ระนองตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ต้องรีบมารีวิวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแม็กนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดเรื่องแม็กกัน แล้วก็ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ โดยรวมก็คันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับ Acv ห้าสิบ โฉมแรกนะครับ ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะฮะ ที่เห็นโลโก้ไฮบริดนั่นคือเจ้าของเดิมเขาติดมาเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่เครื่องยนต์เบนซินสันดาปธรรมดาทั่วไปนะฮะ นี่สีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมแรกเลย เพราะว่าเป็นตัวกุญแจสตาร์ทนะครับ ไม่ใช่ปุ่ม push start นะฮะ เดี๋ยวพาดูรอบคัน พอดีผมถ่ายไปก็ต้องระแวงไป เพราะว่ามีน้องหมาเจ้าถิ่น หลายตัว นี่นี่นี่นะฮะเต็มเลย นะครับ อ่า นี่นะ ประมาณนี้ สวยงาม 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 นี่นะครับ พาดูรอบคันกันก่อน ก็คันนี้ ได้มานะ ติด แอล พี จี แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ สวยงาม สวยงาม ด้านหน้า ผมชอบโฉมนี้มากนะ ชอบมานานตั้งแต่เปิดตัวนะฮะ มันดูเป็นผู้ใหญ่ดีนะครับ นี่ แต่เรามาดูรายละเอียดกันนะฮะ โอเค เริ่มจากด้านหน้าก่อน รุ่นนี้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ แต่หลอดเป็นฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์รอบคัน มีแต่กล้องถอยหลัง นะครับ อันนี้ติดสเกิร์ตมานะครับ แล้วก็ ล้อเดิมเนี่ยรู้สึกว่ารุ่นนี้จะเป็นล้อเดิมจะเป็นขอบ สิบหก นะครับ ติดยาง สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ คันนี้เปลี่ยนล้อมาเป็น สิบเก้า นะครับ เบรกเดิมนะครับ สี่ล้อเบรกเดิม ผ้าเบรกเดิมหมดเลยนะครับ ด้านหน้านะใส่ยาง สองสองห้า สี่สิบ แซด อาร์ สิบเก้า นะ เป็นยางสปอร์ต นะครับ แล้วก็ล้อแม็กรู้สึกว่าจะเป็นหน้ากว้าง เก้า หรือว่า แปด ครึ่งวันนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะกว้างกว่านะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ นะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ มีคิ้วโครเมียม คิ้วกระจกโครเมียมนะ แล้วก็มีคิ้วด้านล่างนะครับ มือเปิดประตูโครเมียมนะ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ยาง สอง ห้าห้า สามห้า แซด อาร์ สิบเก้า นะครับ ล้อหลังจะกว้างกว่าแต่สเปคนะผมไม่ชัวร์เดี๋ยวรอถอดออกมารีวิวกัน นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นล้อใหม่แล้วจะล้อจะเล็กลงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวล้อชุดนี้นะครับ ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับ มีสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเดิมๆมันจะเป็นโลโก้ สองจุดศูนย์ จี นะครับ แต่นี่เจ้าของเก่าก็เปลี่ยนมาเป็นไฮบริดนะครับ ก็ดูเท่ๆอีกแบบหนึ่งนะ ปลายท่อชุบโครเมียมนะครับ มีสเกิร์ตหลัง มีไฟทับทิมหลัง ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ มีแต่กล้องมองถอยหลังที่ติดเพิ่มนะ เพราะว่าของติดรถเนี่ยจะเป็นจอธรรมดานะครับ เป็นเป็นเครื่องเล่นธรรมดาไม่มีจอนะครับ อันนี้เจ้าของเก่าก็เปลี่ยนเป็นจออ่า Android แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ ฝนมาแล้วทุกคน ฝนมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องคร่าวๆนะฮะ ห้องเครื่องคร่าวๆ ตอนนี้นะ นี่ คือเรื่องความรถอะได้มาประมาณสามเดือนแล้วก็ใช้งานตลอดนะครับ ไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ก็ฝุ่นจะประมาณนี้ เดี๋ยวว่างๆก็เช็ดก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ เครื่อง สองจุดศูนย์ เดิมๆนะครับ ก็ไม่มีจุกจิกนะรุ่นนี้ ดูแลง่ายนะครับ ฝนมาแล้วทุกคน เดี๋ยวผมขออ่าอธิบายช่วงล่างคันนี้นิดนึงนะฮะ คันนี้เนี่ย ล้อ สิบเก้า สี่ล้อนะครับ ช่วงล่างเนี่ย โช้คเดิมใส่สปริงโหลดเทอินนะครับ โหลดลงนะครับ แล้วก็โช้คเนี่ยจะเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเหมือนกับว่าเปลี่ยนน้ำมันใหม่อัดน้ำมันใหม่ให้มันหนืดขึ้นนะครับ ขับสนุกมากคันนี้ แต่ข้อเสียคือ ถ้านั่งหลายคนเนี่ยล้อหลังฝั่งซ้าย รู้สึกว่าจะเป็นฝั่งเดียวนะ ฝั่งซ้ายเนี่ย เวลาถนนไม่เรียบหรือว่ามีคอสะพานที่มันแบบชัดๆนะฮะ ถ้ามีคนนั่งหลัง มันจะมีเบียดนิดนึงนะครับ แต่ถ้านั่งสองคนด้านหน้าแบกสัมภาระเนี่ยสบายไม่มีปัญหาอะไร ไม่เบียดไม่อะไรเลยนะครับ ผมขับเที่ยวมาหลายพันโลนะฮะ แล้วก็ล้อหน้าเลี้ยวสุดไม่ติดไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ปกติ เดี๋ยวเรามาดูในรถกัน อ่า เดี๋ยวผมเปิดท้ายรถให้ดูนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดยังไง รู้สึกว่ารุ่นนี้เปิดได้เฉพาะจากในรถนะครับ จากในรถแล้วก็ตัวรีโมทนะฮะ อ่า ผมเปิดท้ายรถให้ดู ว่ากว้างประมาณไหน นี่นะท้ายรถประมาณนี้ ยางอะไหล่นะ เอาออกเพราะว่าติดแก๊สมาแต่แก๊สเพิ่งติดมายังไม่ได้ test เท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้ test เท่าไหร่ ก็ห้องสัมห้องสัมภาระท้ายเนี่ยจะกว้างแล้วก็ลึก ลึกกว่าคัน Acv สามสิบ ของผมนะครับ คันคันเก่านะฮะ คันนี้จะลึกกว่า แล้วก็มีช่องที่เปิดทะลุจากเบาะหลังมาได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ มันน่าจะหักนะ ตรงนี้มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยซื้อใส่ใหม่นะครับ ประมาณห้าร้อย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ แอล พี จี นะฮะ ถังโดนัทใส่ถัง หกสิบสอง ลิตรนะครับ เติมเต็มถังได้ ห้าสิบสาม ลิตร แต่ตาสิ้นเปลืองเนี่ยผมยังไม่ได้จับรายละเอียดนะครับ มาที่เบาะหน้ากันก่อนเลยนะครับ แอร์เย็นมากทุกคน ขออนุญาตเบานิดหนึ่ง สำหรับภายใน สิ่งหนึ่งสิ่งแรกเลยนะที่เวลาขึ้นรถคันนี้มาแล้วจะหงุดหงิดมาก ป้ายแดง ล้านสามล้านสี่ ไม่ให้มานะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ นะครับแต่ที่เหลือโดยรวมเนี่ยผมโอเคกับมันนะใช้งานทั่วไปได้ดีไม่มีปัญหา เรือนไมล์นะครับด้านซ้ายจะเป็นวัดรอบแล้วก็มีจอ อ่า แอล ซี ดี เล็กๆนะครับบอกตำแหน่งเกียร์บอกความร้อนหม้อน้ำนะครับตรงกลางจะเป็นวัดความเร็วแล้วก็มีจอ แอล ซี ดี เล็กๆเหมือนกันนะบอกรายละเอียดต่างๆแต่ก็บอกได้ไม่เยอะนะ อัตราสิ้นเปลือง อ่าประมาณนี้นะครับบอกได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นน้ำมันแล้วก็อัตราสิ้นเปลือง นะครับ แล้วก็ทริป เอ บี แล้วก็ โอ ดี โอ นะครับระยะทางรวม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีแค่ฝั่งซ้ายนะครับไม่มีปุ่มรับสายวางสาย นะครับมีแค่นี้เลยนะครับก็หุ้มหนังมาแต่นี้ผมเอาหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับ นี่นะไฟหน้าออโต้ ที่ปัดน้ำฝนธรรมดานะครับไม่ออโต้นะครับ พวงมาลัยปรับสูงต่ำเข้าออกระยะยืดได้เยอะ ปรับสูงต่ำได้เยอะนะครับดีมากอันนี้ดีนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ กระจก ไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานเป็นปกติของ Camry อยู่แล้วแล้วก็รุ่นนี้ กระจกมองข้างพับอัตโนมัติเมื่อล็อกรถนะครับ แล้วก็อันนี้คือสวิตช์แก๊สอยู่ตรงนี้นะครับ ขับมาห้าร้อยกิโล ยังไม่หมดเลยนะนี่นะประหยัดนะครับ คันนี้ติดคันเร่งไฟฟ้ามานะครับ ขับสนุกขึ้นนะครับคือ ลองปิดคันเร่งไฟฟ้าขับ อ่าถ้าคนไม่เคยขับ สองจุดสี่ หรือ สองจุดห้า มาเนี่ยก็ไม่ไม่คงไม่รู้สึกอะไรแต่ส่วนตัวผมขับ สองจุดสี่ ของตัว สามสิบ สี่ สปีดมามันจะพุ่งๆนะครับพอมาขับ สองจุดศูนย์ เนี่ยรู้สึกว่า ช่วงต้นเนี่ยมัน อึดอัดมากอึดอัดนะอึดอัดแบบชัดเจน นะครับแต่ก็พอมีคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยผมเปิดไว้โหมดเก้านะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเปิดได้ทั้งหมดสิบ สิบหกระดับประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจ นะครับผมก็เปิดไว้โหมดเก้าขับกำลังดีนะครับ คอนโซลกลางอันนี้เปลี่ยนจอวิทยุ อ่า Android Auto นะครับก็ นี่นะเล่นดูทีวีแต่ต้องแชร์อินเทอร์เน็ตจากมือถือไปนะ ดูทีวีดู YouTube YouTube Music เบื้องต้นก็ประมาณนี้ กล้องมองถอยหลังนะครับ ประมาณนี้ก็ชัดดีนะครับชัดดี นะครับ แอร์อัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวา นะครับมี Duo เรียบร้อยนะครับ มีไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลังนะครับประมาณนี้ คันเกียร์สวยงามดีนะฮะสวย มีบวกลบนะครับนี่นะฝั่ง S มีสปอร์ตหมดบวกลบนะครับ มี ที่เก็บของตรงกลางนี้นะ นี่นะครับ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี หนึ่งจุดตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ยู เอส บี มีสองจุดนะครับ อ่าไม่ใช่ ยู เอส บี นะเป็น power outlet นะครับสองจุด แล้วก็มีม่านม่านด้านหลัง อัตโนมัตินะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะด้านคนด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับกว้างขวาง ตามสไตล์แคมรี่นะแต่รุ่นนี้ผมรู้สึกว่า เบาะมันจะกระชับไปนิดนึงนะฮะไม่เหมือนตัว ACV สี่สิบ ที่นั่งสบายกว่านี้ นะครับรุ่นนี้จะค่อนข้างกระชับถ้าเป็นคนตัวเล็กเนี่ยไม่มีปัญหานั่งสบายแล้วก็เวลานั่งทางไกลเดินทางทางไกลเนี่ยไม่ไม่เมื่อยนะเพราะว่าหนังมันจะแน่นกว่าของตัวสี่สิบแล้วก็เวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะดูดกว่าตัวเราจะไม่ไหลนะเพราะมันมีปีกข้างนะครับ แล้วก็มีสวิตช์แบบนี้นะครับเหมือนเดิมของ Toyota นะครับ สะดวกมากนะเพราะว่าเบาะ เบาะนั่งด้านซ้ายของ Camry เนี่ยถ้าส่วนใหญ่นะรถส่วนใหญ่เนี่ยที่ซื้อใช้กันเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยได้นั่งหรอกครับส่วนมากก็จะมีคนนั่งหลัง ก็จะปรับแบบนี้ได้เลยนะครับพื้นที่ด้านหลังก็จะกว้างมาก นะครับ เดี๋ยวผม พาไปนั่งเบาะหลังคร่าวๆนะครับแต่ดูด้านหน้าก่อน มี กระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่าง นะครับสองข้างนะครับสองข้างเลย นี่นะครับ มีช่องเก็บแว่นนะครับ มีไฟส่องสว่างมีติดว่าเปิดประตูนะครับ โดยรวมประมาณนี้ด้านหน้านะครับแล้วก็ มือจับนะของ Toyota ก็จะมีแค่สามฝั่งนะฝั่งคนขับจะไม่ให้มานะครับ โอเคด้านหน้าประมาณนี้นะครับ อ่ายังมีอีกนิดนึงนะลืมเมื่อกี้ลืมพูดถึงเรื่องที่วางแก้วเดี๋ยวนี้สองช่องนะครับตรงนี้ไม่วางแก้วไม่ได้นะใส่เอกสารใส่เงินใส่เหรียญได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับวางไม่ได้ แล้วก็มีช่อง power outlet ตรงนี้อีกหนึ่งช่อง นะครับรุ่นนี้จะไม่มีช่อง power outlet ในเก๊ะนะครับ จะให้ตรงนั้นแทนนะครับ ก็เก๊ก็ลึกเก็บของได้เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีสองชั้นนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับด้านหน้า มีตรงนี้นะครับปรับ มันสามารถปรับไอ้นี่ครับโยกได้ครับ นี่นะครับยกไปหน้าได้นิดหนึ่งนะดันหัวนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมปรับเบาะนั่งด้านซ้ายหน้านะไปหน้าสุดแล้วเดี๋ยวเราพาไปนั่งเบาะหลังกันว่ามันจะสบายขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังกันนะครับ ดูวิวว่าทุกคน ฝนตกตก วิวดีมากนะเฮียศึกน้องหมาเมื่อกี้ทะเลาะกันเสียงดังเลย อ่าเดี๋ยวต้องปลดล็อกก่อน นะครับรุ่นนี้ต้องเวลาลงจากรถเนี่ยต้องปลดล็อกจากฝั่งคนขับนะครับ ไม่อย่างนั้นเขาไม่ปลดล็อกให้นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปนั่งหลังซ้ายก่อนนะครับ กว้างๆนะครับนั่งสบายๆ สัมภาระ ใส่ได้เต็มที่นะครับ โอ้โหทุกคน ถ้าใครคิดว่าซื้อมาให้พ่อแม่นั่ง เดินทางไกล สมมุติว่าแบบผมเนี่ยผมขับด้านหน้าคนเดียวด้านหลังพ่อแม่สองคนนั่ง สบายมากนะฮะก็ใครตัวเล็กก็ สมมุติว่าบ้านใครพ่อตัวเล็กก็ให้พ่อนั่งฝั่งขวาบ้านใครแม่ตัวเล็กก็ให้แม่นั่งฝั่งขวาคนตัวใหญ่ก็นั่งฝั่งซ้าย นะครับจะสบายมากนะครับ แล้วก็ นี่นะพื้นที่เยอะมากนะ เยอะมาก แล้วก็นี่ครับด้านหลัง มีพนักวางแขนพร้อมที่วางแก้วนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่าง นี่นะสองฝั่ง นะครับ ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นไฟเวลากลางคืนนะครับเวลาเปิดไฟหน้านะครับ มันจะมีไฟแบบเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็อันนี้เปิด ห้องสัมภาระด้านหลังนะครับ ล้วงไปหยิบของได้นะครับ ถ้าใคร มีสัมภาระด้านหลังนะครับ หรือว่ามีร่ม เอาร่มไว้ด้านหลังวันไหนฝนตกๆก็ล้วงไปหยิบได้นะครับ สบาย เบาะหนังจะเป็นหนังรูแบบนี้นะครับ นั่งสบายนะครับ แล้วก็ ที่วางแขน ผมรู้สึกว่าตัวฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งที่เป็นคอนโซลกลางตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับ ตรงที่วางแก้วเนี่ยจะต่ำไปนิดนึง นะครับ เวลานั่งเนี่ย ถ้าจะเท้าฝั่งเนี้ยมันจะเอียง แต่ถ้า นั่งเอนมาฝั่งซ้ายแบบนี้นะฮะ นอนคิดซะว่าเอนระดับแบบไม่ถึงกับนอนแล้วกันแบบนั่งสบายๆเนี่ย มืออยู่ประมาณเนี้ย สายตา อันนี้ระดับสายตา นะครับ มันจะรู้สึกว่า รถเนี่ยมันโปร่งมากนะ มันโล่งนั่งสบายมากนะครับคันนี้ นะครับ แล้วก็เฮดรูมเนี่ยเหลือประมาณ สำหรับเบาะหลังเนี่ย ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เฮดรูมเหลือประมาณหนึ่งกำปั้นอีกกับอีกประมาณสองนิ้วนะครับ โดยประมาณ นะครับ แล้วก็ ขออนุญาตนะครับ ยืดเท้า ไว้ใต้เบาะทุกคน สบายมากนะ สบายจริงๆสำหรับ Camry โฉมนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งด้านหน้านะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ เดี๋ยวคุณนะ เดี๋ยวผมพาไปนั่งฝั่งขวา ซึ่ง ตำแหน่งคนขับคือผมแล้วกันขออนุญาตย้ายของนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมขับมานะครับ ก็ ตำแหน่งที่ผมขับแล้วนั่งสบาย พอผมมานั่ง ผมตัวใหญ่นะฮะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ จับประมาณนี้นะฮะ เกือบติดนะครับ ถ้านั่งแบบนี้ก็จะไม่ติด แต่ถ้าสอดขาเข้าไปใต้เบาะก็จะ เกือบเกือบติด แต่ถ้านั่งอ้าแบบนี้สบาย แล้วก็มีเขามีแอร์หลังให้อยู่แล้วนะครับ Camry สบายแน่นอน เย็นฉ่ำแน่นอน สิ่งหนึ่งที่ขาดไปผมว่านะฮะ ม่านม่านประตูคู่หลังเนี่ย จริงๆอยากให้มีนะครับ แต่อันนี้คือถ้าเราเลือกติดตั้งฟิล์มดีๆนะก็ไม่มีปัญหานะครับ สบาย แล้วก็ทัศนวิสัย ของเบาะ คู่หลังนะครับ อันนี้คือระดับสายตาผมจะประมาณนี้ ก็ไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูปลอดโปร่งมาก เพราะว่าเบาะตัวนี้ค่อนข้างที่จะบังสายตาไปประมาณนึง นะครับ ยิ่งถ้าคนขับ ชอบปรับเบาะสูงนะครับ ก็จะยิ่งชัดนะ เพราะว่า จะบังสายตาไปชัดเจนเลย แต่ของผมเนี่ยผมปรับเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับเบาะคนขับเนี่ย ลงมาต่ำเกือบสุดนะครับ แล้วก็ข้อดีของ Camry สำหรับผู้ขับขี่ เบาะคนขับเนี่ยครับเบาะทั้งทั้งคู่หน้าเลยแล้วกันนะครับ ปรับได้เยอะมากนะระยะที่ปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังเนี่ยได้เยอะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วก็นั่งทำให้คนขับแต่นั่งสบายด้วยนะฮะ มี ที่ใส่ของดึงออกมาได้นะครับสำหรับ ใส่เศษขยะเล็กๆน้อยๆนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับมีให้ แล้วก็บริเวณแผงประตูก็จะมีที่วางขวดน้ำนะครับ นี่นะใส่เอกสารก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ ก็ โดยรวมนะ Camry เนี่ยเป็นรถที่นั่งแล้วรู้สึกว่าโปร่ง สบาย เพราะว่าภายในเป็นสีเบจเนี่ยทำให้นั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับ แต่รุ่นหลังๆ Minor Change รุ่น เอ็ม เอ็ม ซี เนี่ย จะมีภายในดำด้วยรู้สึกนะครับถ้าจำไม่ผิด นะแต่โฉมนี้ก็คือเป็น ภายในสีเบจนะครับ ถ้าเราเอียงตัวมาตรงคอนโซลกลางตรงที่เท้าแขนด้านหลัง มุมจากระดับสายตาก็จะประมาณนี้นะครับก็จะโล่งๆโปร่งๆนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ น่าจะมืดๆหน่อยนะเพราะผมไม่ได้ปรับแสงของวิดีโอนะครับ มี เข็มขัดนิรภัยสามจุดนะครับทั้งสามตำแหน่ง นะฮะ หัวหมอนปรับสูงต่ำได้นะครับแต่ตรงกลางเนี่ยปรับไม่ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่า รุ่นเก่าเขาปรับได้นะแต่รุ่นใหม่มาปรับไม่ได้แต่จริงๆก็ไม่มีใครนั่งอยู่แล้วตรงนี้เพราะว่าเบาะมันแข็ง นะครับ แต่ถ้าถามว่านั่งได้ไหม คนตัวเล็กอะนั่งสบายนะครับเพราะว่าพื้นที่วางขาเขามีน้อยตรงสำหรับตำแหน่งบุคคลที่ห้านะครับ แต่ถ้า นั่งแค่สี่คนเนี่ยสบายๆนะครับแต่ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้ นะครับตรงเนี้ยตรงตำแหน่งที่ห้าเนี่ย ระยะสายตาถือว่าดีมากนะเพราะมองไปข้างหน้าคือโปร่งเลยนะฮะแต่คือพนักพิงหลังเนี่ยจะจะแข็งนะครับ นะฮะ อันนี้มุมจาก ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่ารถรุ่นนี้ กับราคาตอนนี้เป็นรถที่น่าใช้มากทุกคน ถ้าคุณ ดูแลรักษารถดีๆหน่อยหารถรุ่นนี้มาใช้ จากเครื่อง สองจุดศูนย์ สองจุดห้า อะไรแล้วแต่แล้วแต่งบเลยเพราะว่าราคามันต่างกัน นะครับแต่ถ้าเครื่อง สองจุดสองจุดศูนย์ เนี่ยข้อดีของมันคือเป็นเครื่องรุ่นเก่า เกียร์รุ่นเก่า ดูแลรักษาง่ายทน ติด แอล พี จี เนี่ย ประหยัดมากนะครับ ติด แอล พี จี ประหยัดมากเพราะว่า คันนี้นะครับผมจับ น้ำมันนะเติมเต็มถังจากเชียงใหม่ ขับถึงราชบุรี น้ำมันยังไม่หมดถังนะครับทุกคน เจ็ดร้อยนิดๆนะเจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยสี่สิบนะน้ำมันยังไม่หมดถังไฟเตือนยังไม่ขึ้นทุกคน นะครับแต่นะครับ น้ำมันนะครับเติมได้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับก็ ตอนที่ผมเติมเต็มถังจากเชียงใหม่เนี่ยมันอยู่รู้สึกว่า สองพัน บาทพอดีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็ ขับมาถึงราชบุรีเนี่ยไม่หมด นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เติมกลับนะครับ แต่ที่จอเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองมันขึ้นอยู่ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดนะครับ วิ่งทางไกลถือว่าประหยัด นะครับ ถ้าติด แอล พี จี เนี่ย ผมคำนวณให้คร่าวๆนะ กิโลเมตรหนึ่งประมาณบาทสี่บาทห้าเท่านั้นเองสำหรับการวิ่งทางไกลนะฮะ เพราะว่า Camry ของผม สองจุดสี่ เนี่ย วิ่งทางไกลเคยประหยัดสุด หนึ่งจุด หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ บาทนะครับ แต่นั่นคือก็ กดยับเหมือนกันนะครับ เพราะรถมันขับสนุกนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย รถมันจะอืดๆนิดนึง ก็ถ้าไปเรื่อยๆ ก็โอเคนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะฮะ ก็ ใครมองหา ศึกษากันดูนะครับ เป็นรถที่คุ้มค่า เดี๋ยวเราพาไปลองขับนิดนึง เดี๋ยวเราไปลองขับกันนิดนึงนะครับ ฝนหยุดละ ตำแหน่งขึ้นลงสบายนะครับ นี่นะ รถเพิ่งล้างมานะฮะ ก็เอามาจอดตากฝน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มุมมองผู้ขับขี่น่ะดีมากคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปขับกัน นี่นะครับ ตอนนี้ผมปรับเบาะ ต่ำจนเกือบจะสุด นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ตัวใหญ่ขายาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เวลาผมขับรถเนี่ย ผมชอบปรับเบาะต่ำๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ย ผมว่า ถ้าปรับต่ำขนาดนี้น่าจะขับไม่ได้นะฮะ นอกจากคุณผู้หญิงจะเป็นหุ่นนางแบบนิดนึงนะ โอเค การเก็บเสียงเนี่ยดีนะ แต่ยางตัวเนี้ย ที่ที่ใช้อยู่เนี่ย ที่เจ้าของเก่าเขาใส่มาเนี่ย ยางมาแชลนะครับ เสียงค่อนข้างดัง เพราะว่า รถเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วยางจอดไว้จนมันแข็ง แต่การใช้งานทั่วไปก็คือ การเกาะถนนก็คือโอเคนะครับ แต่แค่เสียงมันดัง เนี่ยนะเริ่มมาเสียงเริ่มมาแล้ว แล้วก็มันก็จะดังขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ผมเลยตัดสินใจเปลี่ยนทั้งแม็กและยางนะครับ เพราะว่าถ้าผมเปลี่ยนยาง เฉพาะขอบสิบเก้าเนี่ย สี่เส้นนะครับ ไม่มีเจ้าไหนต่ำกว่า สองหมื่น นะฮะ ผมเลยตัดสินใจลงทุนนะครับ เปลี่ยนแม็กเป็น สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ใส่ยางสเปคเดิมนะครับ สำหรับ สปริงโหลดก็ไว้อย่างนั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ายางไซส์เดิมมันจะใหญ่กว่านิดนึง ถ้ามันติดเดี๋ยวค่อยแก้ไข ถ้าไม่ติดก็ใช้ไปตามนั้นเลยนะครับ เพราะว่ายางขอบสิบเจ็ดเนี่ยหาง่ายกว่า แล้วก็ราคาย่อมเยาวกว่า อ่านี่นะครับการขับขี่ก็ ประมาณนี้อันนี้มุมมองจากสายตาผมนะครับจะประมาณนี้ โอเค เปิดไมค์ประมาณนี้ นี่นะครับมุมมองทัศนวิสัย เวลาขับขี่กระจกมองข้าง กระจกมองหลังที่ขัดใจ นะฮะ โอเคนะครับใครสงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับส่วนอัตราสิ้นเปลืองเดี๋ยวขออนุญาต ทำคลิปแยกนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเปลี่ยนยาง เดี๋ยวผมมารีวิว ล้อสิบเจ็ดว่ามันต่างกันขนาดไหน นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ